แม่น้ำหนึ่งขนลุกกลางไลฟ์ รอยประหลาดโผล่เล่าฝันเห็นพญานาคแห่ขอเลข ตู้คอนเทนเนอร์ แม่น้ำหนึ่งถึงกับขนลุกรอยประหลาด โผล่บนตู้คอนเทนเนอร์ขอหวยแห่ขอเลขตู้คอนเทนเนอร์งวด 16 สิงหาคม 64 เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 64 แม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชคจินดาไลฟ์เฟซบุ๊กปล่อยแนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 64 โดยในไลฟ์แม่น้ำหนึ่งได้เล่าถึงสิ่งที่ตนฝันเห็นเมื่อคืน ซึ่งในฝันตนไปอยู่ที่ไหนสักที่ มีคนเยอะมากๆ โดยตนเล่านั้นกำลัง เล่นน้ำกัน แล้วจู่ๆทุกคนก็จมน้ำในขณะที่ตนนั้นกำลังจะก้าว ขาลงน้ำ ซึ่งในฝันเมื่อตนก้าวลงไปก็มีท่อนไม้ยาวๆและ ตัวอะไรไม่รู้ มาให้ตนเหยียบ เมื่อมองลงไปก็เห็น น้ำ ที่ใสมากๆ แต่ข้างใต้กลับเป็นสีดำ ตนมองอะไรไม่เห็น และเมื่อหันไปก็เห็นพญานาคสีเทากำลังเล่นน้ำอยู่ เมื่อตื่นมา ตนถึงเล่าให้แม่ฟัง พร้อมเผยว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ฝันถึงพญานาค นอกจากนี้ในไลฟ์แม่น้ำหนึ่งยังได้ เดินทางไปที่วังปู่ นาคาอนันตนาคราช มหาโภคทรัพย์หลังจากที่มีลูกน้องส่งภาพว่ามีรอยประหลาดขึ้นที่ตู้คอนเทนเนอร์ ที่ตั้งอยู่หน้าองค์ปู่ทำเอาแม่น้ำหนึ่งถึงกับพูดว่าขนลุกเลยทีเดียว โดยรอยดังกล่าวมีลักษณะ รอยทางยาวซึ่งแม่น้ำหนึ่งเผยว่าตนนั้นศรัทธาในเรื่องนี้จึงมองว่าเป็นรอยดังกล่าวคล้ายกับรอยของปู่ แต่คนที่ไม่ได้ศรัทธาก็อาจจะมองว่าเป็นรอย เชือก หรือรอยคราบต่างๆก็ได้ อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชม หลังจากนั้นก็ได้มีการขอหวย ที่รับชมไลฟ์ อยู่คอมเมนต์ขอเลขตู้คอนเทนเนอร์เพื่อนำไปตีเลขเด็ดวันที่ 16 สิงหาคม 64 เป็นจำนวนมากสำหรับแนวทางที่แม่หนึ่ง ให้ในไลฟ์ได้แก่เลข 95 95 93 53 33 953 353 และเลขธูป 353 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรงรักษาสุขภาพนะคะ มีความสุขมากๆค่ะโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสนุก